อดีตนักร้องดังโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์หลังถูกรางวัลที่หนึ่ง หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจี๊ยบกนกพร อดีตนักร้องชื่อดังป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะที่สาม โดยก่อนหน้านี้เจี๊ยบกนกพรได้เผยข่าวดีว่าตัวเองนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งงวด สิบหก สิงหาคม ปี หกหก จากความบังเอิญ เนื่องจากเห็นคนแก่ถือไม้เท้ากำลังซื้อของที่ห้าง เธอจึงให้แคชเชียร์คิดเงินให้ โดยเธอเป็นคนจ่ายให้เอง จากนั้นคุณยายจึงอวยพรขอให้ค้ำคูณ และยายจึงให้เลข แปดสิบสอง พอเธอออกจากห้างเห็นแผงลอตเตอรี่มีแปดสิบสอง ที่มีใบเดียวจึงซื้อและถูกรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาหลังจากที่เจี๊ยบกนกพรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเธอก็ได้โพสต์คลิปประกาศหาคุณยายคนดังกล่าว โดยระบุว่าตามหายายที่อยู่ในคลิปนี้ที่ให้โชคเจี๊ยบค่ะ และเมื่อเจอตัวคุณยายแล้วเธอก็ให้เงินสดคุณยาย หนึ่งพัน บาท และฝากไว้กับครอบครัวของคุณยาย หนึ่งหมื่น บาท เพื่อความปลอดภัยของคุณยายและล่าสุดทางด้านเจี๊ยบกนกพรก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่าประสบการณ์หลังถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจนถึงวันนี้ก็สองวันสามคืน ฉันยังไม่ได้นอนหลับเต็มตาเลยทุกคน โทรศัพท์ฉันทำไมถึงมีพี่น้องเยอะจังวงเล็บขยี้ตาหาว พี่น้องทั่วประเทศ คนไม่เคยรู้จักก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันก็โทรมาเต็มเลย มีแต่คนลำบากไม่ลำบากก็มีแต่ฉันคนเดียวนะโอ๊ยอย่าเพิ่งโทรมากันนะพี่น้องเอ้ยรอให้ฉันใช้หนี้ใช้สินให้มันเสร็จก่อนหนี้สินฉันเยอะอยู่แล้วค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะ